สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ หรือ Computing Science นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่อง การตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมนั่นเองค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่า การตรวจสอบข้อผิดพลาดขณะเขียนโปรแกรมนะคะ ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญสำหรับการเขียนโปรแกรมนะคะ เพราะเป็นการตรวจสอบว่าการเขียนโปรแกรมนั้น ได้ผลลัพธ์ตรงตามที่ต้องการหรือไม่ โดยข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากการเขียนคำสั่งผิด หรือเกิดจากการเขียนคำสั่งผิดรูปแบบ หากไม่มีการตรวจสอบข้อผิดพลาดนะคะ จะส่งผลให้การเขียนโปรแกรมในครั้งนั้น ไม่ประสบผลสำเร็จค่ะ ดังนั้นเพื่อลดความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้น จึงควรตรวจสอบความถูกต้องทุกครั้ง ก่อนนำไปใช้งานค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ การเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำ เป็นการเขียนโปรแกรมให้โปรแกรมนะคะทำงานซ้ำๆกันหลายๆรอบค่ะ สถานการณ์ตัวอย่างนะคะ การเขียนคำสั่งให้เด็กผู้ชายนะคะ เดินไปข้างหน้าสามก้าว ดังนี้ค่ะ ก้าวที่หนึ่ง ก้าวที่สอง ก้าวที่สาม จะเห็นได้ว่า เด็กผู้ชายนะคะ จะก้าวเดินซ้ำๆสามรอบค่ะ แบบนี้นะคะเรียกว่าการวนซ้ำค่ะ เราไปดูตัวอย่างการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำกันเลยค่ะ จะพบว่ามีการใช้คำสั่งซ้ำกันดังนี้ค่ะ คือไปทางซ้าย สอง ครั้ง เก็บน้ำหวาน สาม ครั้ง และผลิตน้ำผึ้งอีก สาม ครั้งนะคะ สามารถใช้คำสั่งวนซ้ำได้ดังนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ การตรวจสอบข้อผิดพลาดจากการเขียนโปรแกรม เป็นขั้นตอนสำคัญนะคะในการเขียนโปรแกรม ตรวจสอบว่าได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการหรือไม่ การตรวจสอบข้อผิดพลาดนะคะทำได้สองวิธี คือ ตรวจสอบคำสั่งขั้นตอนการทำงาน และตรวจสอบคำสั่งผิดรูปแบบทีละคำสั่ง เราไปดูตัวอย่างการตรวจสอบข้อผิดพลาดจากการเขียนโปรแกรมกันเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าผึ้งนะคะ ไม่สามารถเดินไปทางขวาเพื่อเก็บน้ำหวานได้ ถ้าก้าวเพียงสี่ก้าว ดังนั้น จึงเปลี่ยนเป็นทำซ้ำทั้งหมด ห้า ครั้งค่ะ ถึงจะสามารถไปเก็บน้ำหวานได้ ต่อไปเป็นการเขียนโปรแกรมด้วย โค้ด ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะคะ เป็นโปรแกรมสำหรับใช้ในการฝึกเขียนโปรแกรม สามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เลยค่ะ และสามารถใช้สร้างเกมขึ้นมาเล่นเองได้นะคะ เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรม โค้ด ดอท โอ อาร์ จี กันเลยค่ะ ค่ะ การเขียนโปรแกรมนะคะ เป็นการเรียนรู้ที่จะทำให้เกิดทักษะดังนี้คือ การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การตรวจสอบ และการทำงานอย่างเป็นขั้นตอนค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ บุคคลที่มีชื่อเสียงที่ได้รับมาสอนในบทเรียน โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะคะ มี บิล เกต และ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ค่ะ ตัวอย่างการเขียนโปรแกรมด้วย โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะคะ คำสั่งที่หนึ่ง จะเป็นตัว N นะคะ แล้วชี้ไปด้านบน แทนการสั่งให้ผึ้งนะคะ เดินไปด้านบน สอง คำสั่งตัว S นะคะ จะชี้ลงมาด้านล่าง แทนการสั่งให้ผึ้งนะคะ เดินไปด้านล่าง สาม ตัว W นะคะ จะชี้ไปทางด้านซ้าย แทนการสั่งให้ผึ้งนะคะ เดินไปทางด้านซ้าย สี่ ตัว E นะคะ หันไปทางด้านขวา แทนการสั่งให้ผึ้งนะคะ เดินไปทางด้านขวา ห้า นะคะ เป็นรูปดอกไม้นะคะ แทนการเก็บน้ำหวานค่ะ หก เป็นรูปรังผึ้งนะคะ แทนการผลิตน้ำผึ้ง และคำสั่งสุดท้าย การทำซ้ำ แทนการสั่งให้ทำคำสั่งที่อยู่ด้านในซ้ำ ตัวอย่างการเขียนโปรแกรมด้วย โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะคะ ให้นักเรียนนะคะ จับคู่คำสั่งให้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งนะคะ เมื่อเรียกใช้งานทำซ้ำ E สามครั้ง คือไปทางขวาสามครั้งค่ะ นักเรียนตอบข้อไหนกันคะ ใช่แล้วค่ะ ตอบข้อ D นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง เมื่อเรียกใช้งาน เก็บน้ำหวานซ้ำสองครั้ง ตอบข้อไหนคะ ข้อ B นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ เมื่อเรียกใช้งาน W สองครั้ง คือไปทางด้านซ้ายสองครั้ง นักเรียนตอบข้อไหนกันคะ ข้อ A นั่นเองค่ะ และข้อสุดท้าย เมื่อเรียกใช้งาน ทำน้ำผึ้งสามครั้ง ตอบข้อ C นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมีเกมเขาวงกตให้นักเรียนได้เล่นนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ เข้าไปที่กลุ่มไลน์และคลิกเข้าไปที่ลิงก์ที่ครูส่งให้นะคะ เมื่อนักเรียนนะคะ กดเข้ามาที่ลิงก์แล้วนะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ค่ะ ให้กด play เลยค่ะ อ่า นักเรียนนะคะ สามารถเข้าไปเล่นนะคะ โดยการคลิกขึ้นลงแบบนี้นะคะ ขึ้นลง ซ้ายขวา ค่ะ จากจุดสีแดงนะคะ ให้ไปหาจุดสีน้ำเงินนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นี่จะเป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียนสามารถเล่นในโทรศัพท์ได้นะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อนักเรียนเล่นเสร็จแล้วนะคะ สามารถแคปหน้าจอหรือถ่ายรูปขณะนักเรียนเล่นนะคะ ส่งมาให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ หากใครนะคะไม่สามารถเล่นเกมออนไลน์ได้นะคะ ครูก็จะมีเกมอยู่ในเอกสารประกอบการเรียนรู้ ให้นักเรียนได้เล่นกันนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างเอกสารประกอบการเรียนรู้ วิชา Computing Science ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ค่ะ นักเรียนสามารถเล่นเกมพาพี่มดนะคะ ไปหาอาหารกันได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างบทเรียนที่เราเรียนกันในชั่วโมงนี้ค่ะ ในชั่วโมงถัดไปจะเป็นอะไรนั้นรอติดตามชมกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ